เมนูของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ Funky Monkey นะครับเป็นฝีมือของบอยแล้วก็น้อง
ครับ อ่า
เย่
คำลี่นั่นเองนะครับแล้วก็แถมอีกหนึ่งเมนูด้วยครับเป็น Angel and Demon นะครับเพราะว่าเมื่อกี้น้องคำลี่เขาบอกว่าชอบกินช็อกโกแลต
อืม ฮะ ใช่
โอ้
ด้วย
อันนี้ผมชิมแล้วอร่อยมากอ่
ยมาละ ใช่ไหม
น้องคำลี่ยังไม่ได้
า
หน้าตาน่ากินขนาดเลยก่อน
ชิมเลยลองเลยค่ะ
ครับ อ่า งั้นเอานี้ก่อน
ชิมตรงนี้ก่อนเหรอ
เมื่อกี้บอยบอกว่า
ฮะ
อ่ะพี่ก่อน
<coughs> ก่อนที่จะมาเป็นนักแสดงเข้าวงการบันเทิงนี่คือ ทำงานเป็นเภสัชกรเลยใช่ไหม
ใช่เรียนจบมาทางด้านนั้น
เรียนจบมาทางด้านเภสัชโดยตรงเคยมีโอกาสได้ใช้งานจริงด้วยใช่ไหม
ครับ ได้ใช้อยู่แป๊บหนึ่งครับแต่ว่าความจริงที่ ประสบการณ์ที่ได้เยอะเนี่ยมันจะเกิดตอนที่ฝึกงานมากกว่าเพราะว่าตอนช่วงเรียนเนี่ยจะมีการฝึกงานเยอะมากมีทุกปีอะครับแล้วก็
อืม
อืม
ยิ่งปีสุดท้ายเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นปีของการฝึกงานเลยเพราะว่าฝึกงานตลอด
อืม แล้ว <coughs> พอมาอยู่วงการบันเทิงนี่แล้วยังได้ทำอยู่ป่ะครับ
นะฮะ ยังเลยครับแต่ว่าก็มี plan ว่าจะกลับไปทำคู่ๆกันไปอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเหรอแต่ว่าได้ข่าวว่าอยู่ตามกองนี่เขามีคนมาขอคำแนะนำอยู่ตลอดเลยเหมือนกันใช่ไหมคำลี่เคยไป
นะ มีบ้างครับ
ขอคำปรึกษาบอยเรื่องยาเรื่องอะไรบ้างไหมครับ
ยังเลย
ทำไมอะหน้าอย่างนี้เนี่ยกล้าไปถามแม่เรื่องแบบจะให้กินยาอะไรดีชีวิตนี้
<laughs> กินยาอย่างเดียว
<laughs> เอ๊ะแล้วถ้าเกิดเขาเปิดร้านเนี่ยเป็นเภสัชกรอย่างเงี้ยอย่างนี้ร้านนี้น่าเข้าไหมฮะ
นะว่าไงเลย
นานนานนานนะคะ
นะ ต้องครูเลย
สายตาแบบ
เออแต่ว่าเรียนมาทางด้านนี้โดยตรงจบมาทางด้านนี้เลยเนี่ยถ้าสมมุติว่าให้แนะนำ
ครับ ครับ อ่า
คนทุกวันนี้เวลาใช้ชีวิตมันก็จะเหมือนแบบขาดสารอาหารนู่นนี่อะไรไปเขาก็จะเริ่มเดี๋ยวนี้เขาชอบทานวิตามินอาหารเสริมกันใช่ไหมบอยแนะนำได้ไหมว่าชีวิตประจำวันอะในหนึ่งวันหรือว่าหนึ่งอาทิตย์เนี่ยควรจะทานอะไรบ้าง
อืม อาหารเสริม นะ อืมความจริงแล้วก็เรื่องอาหารเสริมเนี่ยถ้าเกิดว่าในมุมมองของหมอหรือว่าเภสัชอะไรเงี้ย ก็คือถ้าเกิดไม่จำเป็นจริงๆ
ไม่ต้อง
ความจริงทุกวันนี้คนก็เหมือนกับใช้พร่ำเพรื่อบ้างเหมือนกันอะไรเงี้ย
อ๋อเหรอ
บางทีคือถ้าเรากินอาหารครบทุกหมู่ประจำอยู่แล้วแล้วก็กินอาหารครบก็ไม่จำเป็นต้องไปเสริมมันความจริงคนที่เสริม
อ๋อ
อืม
เนี่ยจะเหมาะกับคนที่ รับประทานอาหารไม่ตรงเวลามั่งหรือว่าไม่พอบ้างไม่ครบมื้อนอนน้อยอะไรเงี้ยเราก็จะกินเสริมเข้าไปอะไรเงี้ย
ไม่พอ ไม่ครบ แล้วถ้าเป็นเรื่องความรักอย่างเงี้ย
ทำไมฮะ
สมมติถ้าอกหักเนี้ยมันกินยาแก้บ้างได้ไหม
โอ้โห
มีป่ะเภสัช
เออพี่ต้องการนะครับตอนนี้อ๋อ
เปล่าเปล่าไม่ใช่แหมได้ข่าวนี้รู้มาเขาเคยมีแฟนสวย
ฮะ
อืม
อืมหน้าตาดีต้องมีแฟนสวยเนาะอืม
ต้องมีแฟนสวยแน่นอนแต่ว่าเนี่ยก่อนหน้านี้ได้ข่าวไหมว่าเขาอกหัก
อ๋อ
ไม่รู้ อยู่จีนอยู่จีน
อ๋ออยู่จีนไม่ได้ติดตามข่าวพี่บอยใช่ไหม
<laughs> ไม่เลย
ฮะ
แล้วตอนนั้นเป็นยังไงบ้างครับ ดามใจตัวเองด้วยยาอะไรไหม
อ๋อไม่หรอกความจริงก็ ผมก็เป็นคนที่ใช้เวลามากกว่าครับคือเรื่องพวกนี้ก็คือแบบมันเป็นเรื่องของเวลาแล้วก็เป็นเรื่องของ การ บอกกับตัวเองมากกว่า ว่าเออเดี๋ยวยังไงเหตุการณ์นี้มันก็ต้องผ่านไปมันก็คงแบบมีช่วงที่
มันก็ไม่เป็นไรมันก็ธรรมชาติ
ไม่ดีไม่ดีอยู่กับตัวเองประมาณเดือนสองเดือนแต่เดี๋ยววันข้างหน้ามันก็ต้องลืมไปอยู่แล้ว
แล้วคำลี่ครับม
อื
ี
ม
plan อะไรในอนาคตเกี่ยวกับเรื่องความรักบ้างหรือยัง
คือส่วนใหญ่เนี่ยบ่ค่อยได้ plan กับเรื่องแบบนี้เลยคือมาก็มาเองก็
มาก็มา
ปล่อยไปตามเวลาหลายก่อนโดย
แล้วเวลานี้หัวใจ ว่างหรือเปล่า
เวลานี้คือก็มีคนพอล้มอยู่แต่ก็บ่ได้ถึงกับขนาด
คุยกันอยู่ใช่ไหม
หลายกว่านี้โดยก็ลม
วันนี้เนี่ยมันเหมือนแบบเป็นบรรยากาศของความเป็นเพื่อนที่
อ่า
ดูแล้วอบอุ่นมากเลยอ่ะแล้วรู้สึกว่าถ้าเห็นความอบอุ่นในลักษณะตรงนี้แล้วเนี่ยยังไม่พอยังไม่อิ่มพอเนี่ยต้องไปดูในภาพยนตร์ในโรงภาพยนตร์เลย
ใช่ครับผม
ๆนั่นแหละ
ภาพยนตร์เรื่อง
สบายดีหวานมีหวา
ตาดีมีว่า
จะได้พบกับทั้งสองท่านนี้เลยนะครับถ้าคิดถึงก็ไปดูได้ที่โรงภาพยนตร์แล้วกันวันนี้ขอบคุณทั้งคู่อีกครั้งหนึ่ง
ใจ
ขอบคุณครับ
นะครับขอบคุณมากๆเลยจริงๆนะครับแล้ววันนี้ก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับสำหรับเสื้อผ้านะครับและก็เครื่องประดับนะครับจาก
ลาย
XXI Forever